เพื่อนๆสามารถสนับสนุน channel นี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับ คาแรคเตอร์โปรไฟล์ ในครั้งนี้จะเป็นทีมน้องกระต่ายคนสุดท้าย สาวน้อยผู้หลงเสน่ห์ในระเบิดและก็ความวินาศสันตโร แดนเจอรัสแรบบิท โมเอะ Kazekura Moe สาวน้อยอายุ สิบห้า ปี เกิดวันที่ สิบสาม กันยายน ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร กำลังเรียนอยู่ที่สถาบัน เอส อาร์ ที ชั้นปีที่หนึ่ง ปัจจุบันโดนย้ายมาที่สถาบันวาคิรีเป็นการชั่วคราว ชมรมที่ตัวเธอสังกัดอยู่ก็คือหน่วยย่อย RABBIT ซึ่งชื่อที่ใช้เรียกในหน่วยก็คือ RABBIT ทรี ตำแหน่งอย่างเป็นทางการของเธอก็คือโอเปอเรเตอร์ของทีม RABBIT บุคลิกโดยทั่วไป โมเอะเป็นสาวน้อยที่มีท่าทางไม่ค่อยจะสนใจเรื่องอะไรนอกจากเรื่องระเบิด เจ้าตัวเป็นคนที่ขี้รำคาญและไม่ชอบให้ใครบังคับทำนู่นทำนี่ อีกทั้งยังเป็นพวกเสพติดระเบิดระยะสุดท้ายด้วย หากมีโอกาสให้ทำแล้ว โมเอะพร้อมที่จะสร้างความหายนะทุกครั้งที่เธอมีโอกาส เจ้าตัวชอบสร้างปัญหาโดยไม่คำนึงผลที่ตามมา เรียกง่ายๆว่าเสพติดเรื่องอันตรายอีกด้วย แม้ว่าโมเอะจะมีบุคลิกส่วนตัวที่ unique และโคตรอันตราย แต่หลังๆมานี่น้องแกกลับรู้สึกว่าการสร้างความพินาศให้กับสิ่งรอบข้างนั้น มันไม่สามารถเติมเต็มหัวใจของเธอได้เต็มเปี่ยมแล้ว ฮะ ตัวน้องจะเลิกสร้างความชีหายเหรอ เปล่า ตัวน้องแค่รู้สึกว่าถ้าตัวเองโดนเข้าไปด้วยแล้ว มันจะฟินแค่ไหนเท่านั้นแหละ เรียกง่ายๆว่าน้องแกเริ่มเปิดประตูบานใหม่แล้วล่ะนะ ประตูแห่งโลกมาโซนั่นแหละ ในส่วนของงานอดิเรกของโมเอะก็คือการเล่นดอกไม้ไฟ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ดอกไม้ไฟธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการเอาระเบิดมาใช้แทนดอกไม้ไฟต่างหาก เธอชอบตอนที่มันระเบิดก็จริง แต่ความพินาศหลังจากนั้นนั้น เธอชอบมันยิ่งกว่า แม้ว่าจะเป็นอีสาวสุดเฟี้ยนที่พอจะมีฝีมือด้านการต่อสู้อยู่บ้าง แต่ฝีมือในฐานะ supporter ของเธอก็เป็นของจริง เธอสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมด้วยความสามารถที่หลากหลาย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมรู้ว่ายายนี่น่ะของจริง ส่วนเรื่องความสามารถที่โมเอะทำได้นั้น มีตั้งแต่ขับยานพาหนะ hacking ซ่อมบำรุง ทำสงครามไซเบอร์ สืบหาข้อมูล ทำงานเอกสาร รวมทั้งยังเป็นคนที่มีเส้นสายสำหรับดีลซื้ออาวุธอีกด้วย ในส่วนของการทำงานด้านแฮกเกอร์นั้น ตัวโมเอะบอกว่าตัวเองก็ยังมีฝีมือด้อยกว่ามืออาชีพจากมิลเลนเนียมอยู่ รวมถึงยังด้อยกว่ารุ่นพี่ของเธอพอสมควรด้วย ทางด้านอาวุธประจำตัวโมเอะจะใช้ปืนพก Puma เอ็ม ที อี สองสองสี่ ซึ่งเป็นปืนพก automatic สัญชาติสวิส มันเป็นอาวุธที่ไม่ค่อยเหมาะกับบุคลิกของเธอที่ชอบระเบิดและความรุนแรงในการระเบิดสักเท่าไหร่ แต่นี่มันเป็นแค่อาวุธประจำตัว ซึ่งไม่ใช่อาวุธที่เธอใช้เป็นหลัก ทางด้านอาวุธหลักจริงๆของเธอเนี่ย เราจะได้เห็นว่าเธอใช้เฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หกสิบ Black Hawk ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ผลิตที่บริษัท Sikorsky Aircraft ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกา ตัวเครื่องนี้เป็นยุทโธปกรณ์ประจำหน่วย RABBIT โดยมีการติดตั้งขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire มาด้วย ซึ่งตัวเฮลิคอปเตอร์นี้ตัวโมเอะจะใช้ในการลำเลียงพลรวมถึงยิงถล่มเป้าหมาย ในส่วนของอาวุธอื่นๆนั้นโมเอะใช้อาวุธได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระเบิด โดรน ขีปนาวุธ อาวุธสงครามทางอิเล็กทรอนิกส์ เธอมีความรู้เกี่ยวกับพวกมันในเชิงลึก และถ้าถามว่าตัวเธอชอบอะไรมากที่สุด เธอชอบอะไรก็ได้ที่มันระเบิดได้ พวกระเบิดหรือขีปนาวุธ ทางด้านความสัมพันธ์กับตัวละครสำหรับโมเอะนี่ส่วนใหญ่จะสนิทกันแค่กลุ่ม RABBIT แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่ม RABBIT ก็จะมีอยู่เช่นกัน เช่น ไคเซอร์คอปที่เคยเป็นคู่ค้ากันมาก่อน แต่หลังจากเกิดเรื่องที่ไคเซอร์คอปก่อเรื่องหลายๆอย่างขึ้น ตัวโมเอะก็เริ่มยี้พวกไคเซอร์คอปไม่ต่างจากพวกมิยาโกะ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับมิยาโกะนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ แม้ว่าแรกๆเจ้าตัวจะมองว่ามิยาโกะแค่ถูกผู้ใหญ่จากโรงเรียน เอส อาร์ ที มอบตำแหน่งนี้ให้เท่านั้น เธอจึงไม่ได้มีความคิดว่ามิยาโกะเหมาะสมกับตำแหน่งนี้เลย แต่เอาเข้าจริงๆ ดันเป็นคนที่เข้าใจและทำงานนี้ได้ดีกว่าที่คิด และเรื่องที่แม้แต่ซากิยังทำไม่ได้ ตัวเธอเองก็ขอบายเช่นกัน ส่วนหลังๆมานี่เธอคิดว่ามิยาโกะนั้นชอบแบกอะไรต่างๆอยู่คนเดียวโดยไม่บอกเพื่อน สำหรับมิยุนั้นไม่มีอะไรมากนอกเสียจากเรื่องที่เธอชอบลืมน้องมิยุไป ซึ่งก็ไม่ได้น้อยกว่ายายซากิเลย ส่วนซากินี้รายนี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่ต้น ทั้งคู่ค่อนข้างต่างกันมาก ซากิเป็นพวกเจ้าระเบียบและทำทุกอย่างต้องเป๊ะ ส่วนโมเอะก็ทำอะไรตามอำเภอใจแบบหลุดกรอบสามัญสำนึก แม้ว่าทั้งคู่จะทะเลาะกันบ่อยก็ตาม แต่เวลาที่สร้างความชิหายวายป่วงนั้น ทั้งคู่กลับเข้ากันได้ดีเป็นปีเป็นคุย สำหรับเซนเซแรกๆพวกเธอก็มีความรู้สึกเหมือนเพื่อนๆคนอื่นก็คือไม่ชอบ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเธอต้องมาแพ้ให้กับนักเรียนวาคิรีที่เธอคิดว่ามันด้อยกว่า ดังนั้นพวกเธอจึงตั้งอคติกับเซนเซ แต่เมื่อผ่านอะไรมาด้วยกันแล้ว เธอกลับคิดว่าสิ่งที่เซนเซทำมันไม่ใช่เรื่องที่เขาทำให้นักเรียนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นการส่วนตัว แต่เธอก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำแบบนั้นไปจะได้อะไรขึ้นมา ในที่สุดนั้นตัวโมเอะก็ได้รู้ว่าเซนเซเนี่ยเป็นครูที่พร้อมจะช่วยเหลือนักเรียนทุกคนที่มีปัญหา และแม้ว่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แก่ใจ ทุกครั้งที่เธอต้องขอความช่วยเหลือเธอก็นึกถึงเรื่องแบบนี้ทุกที่ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโมเอะ โมเอะนั้นไม่อยากย้ายไปสถาบันวาคิรีด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียวก็คือเธอไม่ชอบอาวุธของสถาบันวาคิรี ถ้าพูดให้ถูกและตรงๆแบบไม่เกรงใจก็คือเธอบอกว่าอาวุธของวาคิรีมันกาก เรื่องต่อมาหากโมเอะเห็นปุ่มแดงๆตรงหน้าเธอ เธอจะเกิดอาการขาดความยับยั้งชั่งใจ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเซียนนั่นแหละ แล้วก็อยากกดขึ้นมาในทันที และหากมีการแปะป้ายว่าห้ามกด ตัวเธอจะกดมันอย่างแน่นอน ยกเว้นเสียแต่ตอนที่เธองานยุ่งเท่านั้น เรื่องต่อมาน้องแกเนี่ยเป็นพวกเสพติดลูกอมอย่างมาก โดยเฉพาะหลังทำภารกิจนั้นมันจะขาดไม่ได้เลยทีเดียว เรื่องต่อมาสำหรับอะไรที่ไม่ควรทำก็ไม่ควรจะมีป้ายหรือให้คำอธิบายใดๆกับโมเอะทั้งนั้น เพราะนั่นมันจะทำให้น้องแกเกิดอาการเซียนขึ้นมาอีก เช่นเครื่องดื่มที่ไม่ควรดื่มช่วงอากาศร้อน ถ้าอธิบายแบบนั้นน้องแกทำมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องต่อมา แก๊งน้องกระต่ายทุกคนคุ้นเคยกับการทำงานกับโมเอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกเธอจึงเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นได้อย่างกระทันหัน และหากถามว่าพวกเธออยากให้โมเอะแก้ไขนิสัยนี้ไหม พวกเธอก็คงอยากจะให้ปรับปรุงเรื่องนี้ แต่ดูเหมือนว่าการที่พวกเธอปรับตัวให้คุ้นเคยกับการระเบิดนี้มันจะง่ายกว่า เรื่องต่อมาเราไม่ควรขอความช่วยเหลือน้องโมเอะเพียงลำพัง เพราะถึงแม้ว่าน้องแกจะเก่งด้านการทำงานหลายๆอย่าง แต่การควบคุมพฤติกรรมของน้องแกกลับเป็นเรื่องที่ยากกว่า เรื่องต่อมา น้องโมเอะเนี่ยเป็นพวกที่ติดเล่นและเสพติดการเล่นกับเหยื่อ ตัวเธอจะไม่หยุดง่ายๆจนกว่าจะได้ยิงจนหมดรังเพลิง การขอให้เธอติดตามอาชญากรเพียงหนึ่งคน มันหมายความว่าคนคนนั้นมันอาจจะโดนเล่นงานจนไม้เบรกได้เลย โมเอะได้ตั้ง status ในโมโมทอไว้ว่ารับซื้อ missile และระเบิดที่ยังไม่ได้ใช้ เพราะงั้นถ้าใครมีของพวกนี้เหลือก็สามารถขายให้น้องแกได้นะครับ เรื่องถัดมา งานเอกสารส่วนใหญ่ในหน่วยย่อยกระต่ายนั้น โมเอะเป็นคนทำ และเธอเป็นคนที่เก่งงานเอกสารมาก ซึ่งเจ้าตัวพูดเชิงถ่อมตัวว่ามันเป็นความสามารถพื้นฐานของคนที่เป็น supporter เรื่องต่อมา โมเอะเนี่ยจัดว่าเป็นพวกบ้าระเบิด และเธอพกมันไปทุกที่ทุกเวลาหากคุณต้องการหาระเบิด คุณก็แค่บอกกับน้องแกว่า คุณต้องการระเบิดแบบไหน น้องแกก็พร้อมที่จะหามาให้ได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญเจ้าตัวแอบเอามันไปในที่สาธารณะเสมอๆด้วย ตัวอย่างก็เช่นระเบิดฟอสฟอรัสที่เจ้าตัวแอบพกไปในงานฮาโลเฟส และเรื่องสุดท้าย แม้ว่าโมเอะจะชื่นชอบเรื่องการระเบิดเท่าไร แต่การเอาระเบิดไปใช้โดยเปล่าๆปี้ๆนั้น เธอมองว่ามันเป็นการเปลืองทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์ และเธอจะไม่กดระเบิดเล่นตอนที่จัดทรัพยากรอีกด้วย เรามาพูดถึงเรื่องราวสุดป่วนของยายกระต่ายสุดเพี้ยนกัน ในเมื่อชิบหายการช่างมาแล้ว ชิหายการแพทย์ก็มีแล้ว ต่อไปนี้ก็ชิหายด้านงานเอกสาร เรื่องราวต่อไปนี้มันเกิดขึ้นในเนื้อหาส่วนตัวของยายโมเอะเลย เรื่องของเรื่องนั้นมันเริ่มต้นมาจากเหตุการณ์ไฟดับที่ทำให้คอมสุดที่รักของเซนเซสู่ขิตไป ผมว่าหลายๆคนคงเคยเป็นกันนะ คอมสุดที่รักที่เราเก็บอารยธรรมค่อนชีวิตนั้นมันสู่ขิตไป แต่ที่น่าเสียดายก็คือ ส่วนที่มันพังดันเป็นฮาร์ดดิสก์ด้วย อาการนี้เรียกกันในหมู่ผู้คนว่าสูญสิ้นอารยธรรม และไม่ว่าจะไปขอให้ใครซ่อม ไม่ว่าจะเป็นช่างข้างทาง หรือสาวน้อยสาวใหญ่ที่มีฝีมือด้านการซ่อมบำรุงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าทำใจเถอะเซนเซเขาไปดีแล้ว ไอเรื่องที่ต้องทำใจมันก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วล่ะนะ แต่ไองานที่ทำมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเนี่ย ไอ้นี่นี่แหละที่มันเป็นประเด็น ซึ่งถ้าเกิดส่งงานช้าไปสักหน่อยแล้วก็ปินจังคงไม่ใจร้ายกับเซนเซคนนี้ใช่ไหม ส่วนน้องโมเอะก็บอกว่าถ้าผู้เชี่ยวชาญยังส่ายหน้าแล้ว ตัวเธอเองก็กู้ข้อมูลให้ไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นการทำงานใหม่โดยอ้างอิงข้อมูลเก่าๆช่วยนั้น เธอน่าจะพอช่วยได้และเธอก็ถนัดงานด้านนี้อยู่แล้วด้วย ซึ่งพอพูดเสร็จเธอก็ช่วยเราทำงานใหม่ตั้งแต่ต้นโดยใช้โปรแกรมช่วย และก็ด้วยความที่ว่าเธอถนัดการทำงานกับเครื่องมือต่างๆ เธอจึงใช้มันได้อย่างคล่องแคล่ว งานต่างๆที่ควรจะใช้เวลาเกือบอาทิตย์ในการฟื้นฟูอารยธรรมกลับทำเสร็จง่ายๆ เพียงเวลาแค่ครึ่งวัน ช่างเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมอะไรแบบนี้ว่าไหมน้องไบรท์แต่หลังจากที่เจ้าตัวทำงานเสร็จก็กลับไปสะดุดตากับปุ่มรีเซ็ตฉุกเฉินเข้า ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ใช้ล้างข้อมูลในเครื่องเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งมันต้องเป็นเหตุที่จำเป็นที่จะต้องทำลายข้อมูลสำคัญทิ้งไป และมันเป็นปุ่มสีแดงที่ห้ามกด ไม่จำเป็นต้องถามเลยว่าเมื่อคนอย่าง Kazekura Moe เห็นมัน จะเกิดเหตุการณ์แบบใดขึ้น น้องแก่กดจิ้มโดยไม่มีการถามสุขภาพสักคำ และนั่นทำให้งานที่ทำมาร่วมครึ่งวันมลายหายไปสิ้น ราวกับโดนธานอสดีดนิ้ว กรีดออกมาสิครับ กรีดออกมาเลย ที่น่าจับตีก้นมากที่สุดก็คือ เจ้าตัวกลับฟินเยิ้มเพราะงานที่ตัวเองทำมาครึ่งวันนั้นมลายหายไปด้วยฝีมือของตัวเธอเองยายนี่เอาจริงๆแล้วอาการเริ่มหนักขึ้นทุกวัน ท้ายสุดแล้วก็จำเป็นที่จะต้องป้องกันไม่ให้โมเอะไปแตะต้องปุ่มต้องห้ามนี้อีก เราจึงต้องจับตัวเธอมัดไว้กับเก้าอี้และทำงานใหม่ตั้งแต่ต้น โดยใช้โปรแกรมวิเคราะห์และมาโครต่างๆจากโมเอะ เรื่องราวความเข้าใจผิดของเซนเซแห่งชาเล่ เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นมาจากการที่โมเอะได้ทักเราในโมโมทอล์กว่าของที่เธอสั่งมันมาส่งแล้ว และก็เป็นอย่างที่พวกคุณคิดกันนั่นแหละครับ ส่วนใหญ่มันก็คือพวกระเบิดนั่นเอง นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องไปช่วยเธอ เพราะเรากลัวอาการเสี้ยนของเธอมันจะกำเริบและทำให้ทุกอย่างมันวอดวายเอา แต่พอไปถึงแล้วโมเอะกลับทำงานได้ดีเกินคาดซะงั้นอ่ะ แม้ว่าเจ้าตัวจะอธิบายถึงสรรพคุณของระเบิดที่เธอซื้อมา แต่เธอก็ไม่ได้ถอดสลักเล่นๆหรือกดปุ่มเพื่อให้มันทำงานแม้แต่ชิ้นเดียว ทั้งๆที่น้องแกพวกมันสตาเยิ้มกันแบบนั้น นอกจากนั้นเจ้าตัวยังแยกและเก็บพวกมันอย่างมีระเบียบและก็ถูกวิธีอีกต่างหาก และหากจะถามว่าทำไมเจ้าตัวไม่ทำอย่างที่เคย อย่างที่เคยก็ไอ้ระเบิดตุ้มต้าเป็นหนังไมเคิลเบย์นั่นแหละ เจ้าตัวก็บอกว่าการระเบิดไปแบบเปล่าๆปี้ๆนั้น เธอมองว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์ ได้อย่างเธอก็ไม่ได้สมองตื้นขนาดที่กดระเบิดเล่นๆตอนจัดอุปกรณ์ร็อก ซึ่งพอเราถามว่าตัวโมเอะนั้นมีอะไรกังวลอยู่ในใจหรือเปล่า เพราะว่าตัวโมเอะในวันนี้แตกต่างจากที่เคย ซึ่งพอเราถามแบบนั้นออกไปนั้น ตัวน้องก็ให้คำตอบว่า ก็เพราะว่าตัวเธอต้องอดทนไม่ทำในสิ่งที่อยากทำตลอดเวลาที่เก็บของละมั้ง ในขณะที่เพื่อนๆออกไปข้างนอกทั้งหมดแบบนี้ เธอเองก็มีสิ่งที่อยากทำ และเธอก็เก็บไว้ในใจมาโดยตลอด มันเหมือนกับว่ามีปุ่มสุดอันตรายที่เขียนว่าห้ามกดอยู่นั่นแหละ แต่ถ้ามันเป็นตัวเลือกที่ทำแล้วตัวเองพอใจล่ะ ตอนนี้ตัวเธออาจจะล้ำเส้นมาแล้วก็ได้ เพราะงั้นเธอเลยเชื้อเชิญให้เรามาล้ำเส้นที่แสนอันตรายไปด้วยกัน บรรยากาศแบบนี้ได้อรอกพูดแบบนี้อ่าฮ่าหลังจากนี้ไปก็เป็นอย่างที่คิดอย่างแน่นอน ว่าแล้วน้องแกก็ยัดบางสิ่งเข้าไปในปากของเรา และนั่นก็คือลูกอมรสหวานอย่างเข้มข้นที่มันให้พลังงานสูงมาก มันถูกห้ามกินตอนกลางคืน เพราะถ้ากินมากเกินไปน้ำหนักจะพุ่งพรวดราวกับไปกินบุฟเฟ่มา รสชาติของความผิดบาปและความพังพินาศมันช่างหอมหวานเสียจริง เจ้าตัวพูดออกมาแบบนั้นพลางอมอมยิ้มอย่างเบิกบาน แต่ก็ไม่วายแซวว่าล้ำเส้นที่เซนเซนึกถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรกันเหรอ แหมคุณครูเองก็มีด้านมืดด้วยสินะ น้อยยายนี่ดิกล้าหาญเกินไปแล้ว และแล้วเรื่องราวก็จบลงโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่อย่างเดียว ไอ้พวกที่คิดว่าจะมีอีเวนต์จุดห้าอะไรพวกนั้นน่ะก็คงต้องเสพในโดจินเอาอะนะ ก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องราวของกระต่ายสุดอันตราย Kazekura Moe เนื้อหาส่วนอื่นๆของน้องเนี่ยสามารถไปดูต่อได้ในบทกระต่ายแห่งแคบานอกบทปรายที่เซิร์ฟญี่ปุ่นได้เลยนะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รบกวนกดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า